เอาละครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยกันละกันนะครับ อยู่กับผมคนดีคนเดิมกลับมาพบเจอกันอีกแล้วครับ กับเป็ดแมทช์เดย์ครับ วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้ครับ และก็ยินดีต้อนรับสู่ช่วงโปรแกรมวันเสาร์นะครับที่คัดและก็จัดสรรให้ ก็อย่างที่รู้กันดีครับว่าวันเสาร์มีฟุตบอลทำการแข่งขันเยอะแยะมากมายก่ายกองเหลือเกินนะครับ อยู่กันครบถ้วน 5 ลีกใหญ่ที่นิยมที่สุดแห่งยุโรป หรือว่าจะเป็น 10 ลีกใหญ่นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าฟุตบอลนะครับที่มีเขาเรียกว่าเป็นลีกชั้นนำหรือว่าลีกที่สนใจสุดก็ในเสาร์อาทิตย์นี้นะครับทำการแข่งขันครบทั้งหมดเลยครับ และวันนี้นะครับซึ่งฟุตบอลแบบว่าที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็น 20 ลีกแห่งยุโรป 10 ลีกแห่งยุโรป หรือว่า 5 ลีกใหญ่ครับก็คัดมานะครับเฉพาะตัวเน้นๆกับ 5 ตัวชัวร์จริง 5 ตัวน่าเชียร์ที่สวยที่สุดครับในลีกชั้นนำนะครับของโลกเลยก็ว่าได้ ไม่สวยจริง เต็งไม่ได้จริง และเล่นไม่ได้จริงครับไม่คัดและก็จัดสรรมาให้อย่างแน่นอนครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับมาลุยกันเลยดีกว่าครับบอลเยอะนะครับแต่คัดมาให้ 5 ตัวทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ เอาละ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับ ไปเน้นกันที่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเตะก่อนพวกเลยครับตอน 6:30 นเจ้าบ้านนะครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ก็ตกมาอยู่อันดับที่ 6 นะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปราสาทเรือนแก้วครับคริสตัลพาเลซโดยทั้งคู่นี้นะครับในซีซั่นนี้ก็เจอกันไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็คือวันที่ 7 เดือน 12 นะครับช่วงปีที่แล้วเป็นซีซั่นนี้แหละ นัดนั้นที่เจอกันก็คือไม่มีผลแพ้ชนะเกิดขึ้นเล่นในบ้านของพาเลซเสมอกันไปด้วยสกอร์ 2-2 ครับ และโดยรวมที่ทั้งคู่นี้เจอกันนะครับนับตั้งแต่ในซีซั่นที่ 2022 ก็จะเป็นซิตี้สามารถเอาชนะได้ทั้งหมดครับ แล้วมาดูฟอร์มณปัจจุบันของคู่นี้กันหน่อยดีกว่าเริ่มต้นด้วยเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ 5 นัดหลังสุดนี้รวมทุกรายการครับ พวกเขาสามารถเก็บชัยมาได้ 2 เกม เสมอ 2 และแพ้ไปเกมหนึ่งครับ เกมล่าสุดก็คือในลีกแหละบุกไปเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ก็ศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับไม่มีผลแพ้ชนะอยู่แล้ว จบกันแบบไม่มีสกอร์ 0-0 ครับ นัดก่อนหน้านี้ก็คือสามารถเอาชนะเลสเตอร์มาได้ 2-0 เฉือนเอาชนะบอร์นมัธทางด้านของศึก FA ครับได้ด้วยสกอร์ 2-1 ผ่านไปถึงในรอบต่อไป และจบเสมอกับไบรตัน 2-2 ครับ ซึ่งใน 5 นัดหลังสุดหรือว่านับรวมเป็นเฉพาะ 4 นัดก็ไม่ได้แย่เพราะว่าไม่ได้แพ้ใคร อัตราการทำกำไรนะครับใน 5 นัดนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าย่ำแย่สามารถกินกำไรมาได้เกมเดียว ก็คือเกมที่ว่าบุกไปชนะทางด้านของบอร์นมัธได้ในศึก FA ครับ 2-1 ต่อปปาตากลมกินเต็ม และนัดที่เหลือนะครับใน 4 นัดนี้ไม่แพ้ใครก็จริงแต่กำไรนัดเดียว ล่าสุดก็คือบุกไปต่อแมนยูปอปา จบเสมอก็เสีย นัดก่อนหน้าต่อเลสเตอร์ 2 ลูกจบ 2-0 พอดีก็ยกนะครับ เลยไม่สามารถทำกำไรได้ แล้วมาดูฟอร์มของทีมเยือนกันหน่อยดีกว่านะครับ ซึ่งณตอนนี้ก็กำลังเร่งเครื่องอยู่พอสมควรนะครับกับคริสตัลพาเลซ 5 นัดหลังสุดนี้รวมเป็นทุกรายการครับ พวกเขาไม่แพ้ใครสามารถเก็บชัยไปได้ 4 เกม เสมอ 1 เกมครับ ล่าสุดก็เพิ่งจะเฉือนเอาชนะไบรตันได้ทั้งๆที่โดนใบแดงไป 2 ใบ แต่ก็สามารถเอาชนะได้ครับถือว่าทำได้ดีนัดก่อนหน้านี้ก็บุกไปเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันและก็สามารถเอาชนะฟูลแลมได้ครับในศึก FA ครับด้วยสกอร์ขาดลอย 3-0 ครับซึ่งฟอร์มโดยรวมมาดีนะครับแต่ว่าอัตราการทำกำไรไม่ดีเท่าไหร่5 นัดหลังสุดนี้พวกเขาสามารถกินกำไรมาได้2เกมเท่านั้นครับจากใน5นัดนี้ที่ไม่ได้แพ้ใครก็คือล่าสุดแหละที่ว่าเจอกับไบรตันเปิดมาเสมอนะครับพาเลซโดนใบแดงไป2ใบไบรตันโดนใบแดง1ใบครับสุดท้ายทางด้านของพาเลซชนะด้วยราคาเสมอก็กินเต็มและก็นัดก่อนหน้านี้นะครับที่ว่าบุกไปเจอกับฟูลแลมนัดนั้นก็เปิดมาเสมอเช่นกันเป็นพาเลซกดไป 3-0 พาเลซก็กินเต็มและที่เหลือไม่ว่าจะเสมอหรือว่าชนะก็ตามไม่สามารถกินกำไรได้ครับและนัดนี้นะครับทางด้านของคริสตัลพาเลซอันดับที่11เนี่ยก็บุกมาเจอกับซิตี้ซิตี้เล่นในบ้านตัวเองครับเป็นฝ่ายต่อพาเลซอยู่ที่1ลูกซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่านัดนี้เน้นด้วยกันทั้งคู่ครับเพราะว่าทางด้านของพาเลซตอนนี้ก็ต้องการเป็นอย่างยิ่งครับคะแนนเพราะปัจจุบันนี้นะครับพาเลซอันดับที่11เนี่ยมี43คะแนนครับหากพวกเขาสามารถเก็บ3แต้มได้ก็จะเป็น46นะครับก็จะแซงหน้าทางด้านของบอร์นมัธไปอยู่อันดับ10แทนส่วนซิตี้ก็ต้องการเช่นกันครับหลังจากที่ตกมาอยู่อันดับ5ครับห่างจากนิวคาสเซิลแต้มหนึ่งซึ่งล่าสุดก็มีประกาศมานะครับในเรื่องของศึก UCL ซีซั่นหน้าในเรื่องของค่าสัมประสิทธิ์นะครับเพราะว่าในซีซั่นหน้าเนี่ยพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือว่าทีมจากอังกฤษนะครับจะได้โควต้าไปเตะ UCL 5 ทีมก็คือตั้งแต่อันดับ1ถึงอันดับ5ครับซึ่งตอนนี้ซิตี้อยู่อันดับ6แต้มตามนิวคาสเซิลแต้มหนึ่งยังไงพวกเขาก็ต้องเน้นนะครับถึงแม้ว่าจะจบไม่ได้แชมป์แต่ก็ต้องได้ไปเตะ UCL ครับซึ่งก็เน้นได้กันทั้งคู่พาเลซก็ต้องการซึ่งซิตี้ก็ต้องการเช่นกันครับเพื่อที่ได้ไปเตะในทั่วยุโรปแบบว่าต่อไปซึ่งหากว่านับในฟอร์มในพักหลังนี้ก็จะเป็นพาเลซแหละที่ฟอร์มดีนะครับแต่นัดนี้เล่นในเอทิฮัดสเตเดียมนะครับซึ่งซิตี้อาจจะมีฟอร์มหลุดไปบ้างก็จริงแต่ถ้าหากว่านับในเรื่องของขุมกำลังนะครับออสการ์บ๊อบก็กลับมาฮาแลนด์ก็มานะครับโอมามามุชก็มาที่เหลือก็มาหมดซึ่งก็อาจจะมีแค่โรดี้แหละนะครับที่แบบว่าหายไปทั้งฤดูกาลแต่ก็มีนิโก้กอนซาเลสมาเติมแล้วซึ่งนัดนี้ก็น่าจะเจอทางด้านของคูซานอฟลงเพราะว่าคูซานอฟเนี่ยไม่ได้ลงเตะประมาณ 2-3 นัดแล้วนะครับพักอาจจะมาลงในนัดนี้ก็ได้เพราะว่าเป็นกองหลังตัวใหม่ที่สามารถไว้ใจได้ซึ่งแน่นอนว่าพาเลซฟอร์มดีแต่นัดนี้เล่นในบ้านซิตี้และเปิดมาที่1ลูกส่วนใหญ่ซิตี้เปิดมาราคานี้มักจะไม่ค่อยพลาดนะครับราคาสวยๆเลย1ประตู2ประตูผมเชื่อว่าซิตี้ทำได้ครับเลือกเชียร์การันตีไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวางไปที่บอลต่อ1ลูก2ประตูขึ้นไปใน90นาทีซิตี้มีให้เห็นแน่นอนครับเอาละนะครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคู่แรกที่ได้คัดและก็จัดสรรให้นะครับก่อนจะไปเริ่มคู่ต่อไปก็ขออนุญาตแวะสักหน่อยละกันสำหรับท่านใดครับที่หาแนวทางการทำกำไรดีๆอยู่ครับก็ มองมาที่กลุ่มของผมดีครับจะมีแนวทางให้ทุกวัน ในกลุ่มผมครับมีแนวทางให้เลือกรับเยอะแยะมากมายก่ายกองครับตัวเน้น VIP นะครับบอลเต็งสเต็ปสูงต่ำมีให้หมดนะครับสเต็ปสูงสเต็ปต่ำสเต็ปเต็งรวมไปถึงบอลสดและสูตรบอลสดผมก็มีให้ที่การันตีหากว่าได้เข้ามาตามแล้วการันตีมีกำไรมีกินมีใช้ทุกวันอย่างแน่นอนใครนะครับที่เบื่อกับกลุ่มเก่าหรือว่าอยากจะหาแนวทางการทำกำไรใหม่ๆที่การันตีและก็ให้แนวทางฟรีครับขอแค่เปิดใจครับสแกน QR Code ตรงนี้หรือว่ากดไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วทักหาผมได้เลยเอาละนะครับมาเริ่มกันที่คู่ต่อไปนะครับซึ่งก็อาจจะเอาอะไรไม่ได้มากแล้วนะครับมาที่คู่3ทุ่มเลยเซาท์แฮมป์ตันครับอันดับที่ 20 ก็การันตีว่าตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าอันดับที่ 7 ครับซึ่งคู่นี้นะครับล่าสุดที่เจอกันก็เป็นซีซั่นปัจจุบันนี่แหละเล่นในบ้านของแอสตันวิลล่าก่อนเดือน 12 วันที่ 7 นัดนั้นเนี่ยก็เป็นวิลล่าครับสามารถเฉือนเอาชนะมาได้ด้วยสกอร์ 1-0 นับเป็น 5 นัดหลังสุดที่เจอกันตั้งแต่ปี 2021 ก็เป็นวิลล่าครับสามารถเอาชนะไปได้แทบจะทุกนัดของการเจอกันครับแล้วมาดูฟอร์มปัจจุบันกันหน่อยดีกว่านะครับณตอนนี้เซาท์แฮมป์ตันก็ส่วนใหญ่เตะในลีกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าบอลถ้วยก็ตกตั้งแต่รอบแรกๆแหละ5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการเซาไม่ชนะใครครับเสมอไป1เกมและแพ้ไป4เกมครับนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้สเปอร์กลับมาด้วยสกอร์ 3-1 ยันเสมอกับคริสตัลพาเลซได้ 1-1 ครับแล้วก็แพ้คาบ้านให้กับวูฟแฮมป์ตันไปด้วยสกอร์ 2-1 ซึ่งแน่นอนแหละนะครับว่าการันตีตกชั้นแล้วก็คงเอาอะไรมากไม่ได้แล้วแต่ก็ยังมีอัตราการทำกำไรที่แบบว่าหลงเหลืออยู่นะ5นัดหลังสุดสามารถกินกำไรมาได้2เกมนะครับล่าสุดที่สามารถทำกำไรได้ก็คือนัดที่ว่าจบเสมอกับพาเลซนั่นแหละนัดนั้นเนี่ยพาเลซบุกมาต่อเซานะครับสุดท้ายจบเสมอ 1-1 ด้วยราคา1ลูกก็เป็นทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันกินเต็มและนัดก่อนหน้านี้ก็คือนัดที่ว่าบุกไปเจอลิเวอร์พูลนัดนั้นลิเวอร์เป็นฝ่ายต่อเซาท์แฮมป์ตันอยู่ที่2ลูกครึ่งลิเวอร์ชนะไม่ขาดครับกดไป3-1 ทีมรองอย่างเซาก็กินเต็มกันไปครับซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าเซานะครับเจอกับงานหนักอยู่พอสมควรนะครับเพราะทีมเยือนเป็นแอสตันวิลล่า มาดูฟอร์มของทีมเยือนหน่อยดีกว่าครับวิลล่า5นัดหลังสุดนี้รวมทุกรายการก็สามารถเก็บชัยไปได้4เกมเพิ่งจะมาพลาดแพ้นัดล่าสุดในศึก UCL 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกนั่นแหละก็คือนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้เปเชกลับมาด้วยสกอร์ 3-1 นะครับเมื่อโปรแกรมกลางสัปดาห์เนี่ยก็คือเมื่อวันก่อนนี่เองนะครับและก็นัดก่อนหน้านี้นะครับในลีกก็ต้องบอกได้เลยว่าฟอร์มมาดีเป็นอย่างยิ่งสามารถเฉือนเอาชนะฟอเรสต์ได้บุกไปกดไบรตัน 3-0 ใน FA ครับก็กดเปสตันไปอีก 3-0 ซึ่งตอนนี้ฟอร์มมาดีนะครับอาจจะมีพลาดเพียงแค่นัดล่าสุดเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นในลีกหรือว่าฟอร์มโดยรวมก็มาดีและแน่นอนนะครับว่าฟอร์มโดยรวมมาดีขนาดนี้อัตราการทำกำไรก็มาดีเช่นกัน5นัดหลังสุดนี้รวมเป็นทุกรายการครับวิลล่าสามารถกินกำไรไปได้4เกมก็คือ4เกมก่อนหน้านี้ที่ชนะมาได้นั่นแหละนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้เปเชกลับมานะครับ 3-1 ก็เสียเต็มเพราะว่าเปเชก็ต่อแพงละ4นัดก่อนหน้านี้ก็สามารถกินกำไรได้หมดเฉือนเอาชนะฟอเรสต์ได้ด้วยราคาปปาตากลม 2-1 กินเต็ม บุกไปกดไบรตัน 3-0 ด้วยราคาปอปาก็กินเต็ม แล้วก็ชนะเปสตันด้วยราคาลูกครึ่ง 3-0 ก็กินเต็มกันไปครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เซาท์แฮมป์ตันก็การันตีตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อย เอาอะไรไม่ได้แล้ว ได้แต่โชว์ฟอร์มของนักเตะแหละนะครับ ซึ่งนักเตะตอนนี้ก็หมดใจไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังไงก็การันตีตกชั้น แต่ที่อาจจะมีหน่อยก็คือนักเตะทางด้านของเซาเนี่ยก็คือรู้ว่าตกชั้นอยู่แล้วนะครับ แต่จะทำไงให้ตัวเนี่ยไม่ได้ตกชั้นไปกับทีม ก็คือเค้นฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาให้ทีมใหญ่เห็น เผื่อว่าในซีซั่นหน้าหรือว่าช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ทีมใหญ่ก็จะได้เห็นว่าเอ้ยนี่อยู่กับเซาท์แฮมป์ตันแม่งเล่นดีว่ะนะครับเลยนัดนี้อาจจะแบบว่ายันวิลล่าก็ได้ แต่ด้วยความที่ว่าตอนนี้วิลล่าฟอร์มกำลังมาดีและฟอร์มกำลังมาแรง ยังไงพวกเขานัดนี้ก็ต้องเอานะครับยังไงก็ต้องบอกได้เลยว่าเอาแน่นอน เพราะตอนนี้วิลล่าอันดับที่ 7 มี 51 คะแนน หากนัดนี้เก็บ 3 แต้มมาได้ก็จะเป็น 54 จะแซงเชลซีไปเลยนะครับอยู่ที่อันดับ 4 เชลซีก็ตกมา 5 ซึ่งวิลล่ายังคงแบบว่าได้อยู่เพราะว่าอย่างที่บอกไปค่าสัมประสิทธิ์หรือว่าโควต้า UCL อังกฤษในซีซั่นหน้าได้ไป 5 ทีม ตอนนี้ขอแค่เก็บแต้มได้วิลล่าก็การันตีไปอยู่ที่ 4 ทันทีครับ ซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่ายังไงนัดนี้ก็ต้องเน้น UCL ก็เน้นนะครับแล้วก็เพื่อที่จะไปเตะ UCL ในฤดูกาลหน้าก็ต้องเน้นอีกเช่นกัน ดูจากทรงแล้ววิลล่าบุกมาต่อลูกหนึ่งประมาณนี้ ไม่เยอะเกินแน่นอนครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังมาดีเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นดอนเยลมาเล่น มาโกเซนซิโอ และมาคัตแรดฟอร์ด 3 ตัวหน้าที่ซื้อมาการันตีคือแบบว่าดีจัด เพราะฉะนั้นนัดนี้ยังไงวิลล่าก็เน้นครับ เลือกเชียร์และการันตีไปที่แอสตันวิลล่าภาพรวมทุกอย่างดูดีมากโขครับ วางไปที่ราคา 1 ลูกบอลต่อเลือกเชียร์และการันตีแอสตันวิลล่าบุกมาล่าแต้มครับ เอาละนะครับมาเริ่มกันที่คู่สุดท้ายของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับที่ได้คัดและก็จัดสรรให้ มากันที่คู่สุดท้ายเลยครับเตะตอน 5 ทุ่มครึ่งนะครับเจ้าบ้านครับอันดับที่ 2 ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดอันดับที่ 12 ครับ ซึ่งคู่นี้ล่าสุดที่เจอกันในลีกนะครับก็คือต้นปีนี่เลยครับเดือน 1 วันที่ 2 เล่นในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดนัดนั้นครับก็เป็นอาร์เซนอลครับสามารถบุกไปแล้วก็เอาชนะมาได้ด้วยสกอร์ 3-1 นับเป็น 5 นัดหลังสุดที่เจอกันคู่นี้นะครับก็จะเป็นอาร์เซนอลแหละที่สามารถเก็บชัยมาได้ทั้งหมดเลย แล้วมาดูฟอร์มนะปัจจุบันกันหน่อยดีกว่านะครับเริ่มต้นด้วยเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลครับตอนนี้ก็กำลังมาดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการพวกเขาไม่แพ้ใคร สามารถเก็บชัยมาได้ 3 เกม แล้วเสมอไป 2 นัดล่าสุดก็เป็นการแบบว่าพลิกประวัติศาสตร์เลยครับใน UCL สามารถเอาชนะเรอัลมาดริดมาได้ครับด้วยสกอร์ขาดลอยครับเป็น 3-0 เรียกได้ว่าเป็นพลิกมหาประวัติศาสตร์อยู่พอสมควรนะครับจากเดแคนไรส์ฟรีคิก 2 ลูก แล้วก็มาริโนอีกลูกหนึ่งซึ่งบอกได้เลยว่าโอ้โห เพราะนี่แหละนะครับเพราะอาร์เซนอลสามารถเอาชนะมาดริดได้ 3-0 เลยการันตีว่าทีมของอังกฤษนะครับซีซั่นหน้าไปเล่น 5 ทีมเก่งมากนะครับนัดก่อนหน้าก็เสมอกับเอเวอร์ตันซึ่งก็ไม่ได้แปลกเพราะว่าเก็บตัวมาเตะใน UCL ก่อนหน้านี้ก็เฉือนเอาชนะฟูลแลมได้ด้วยสกอร์ 2-1 ซึ่งตอนนี้ฟอร์มของอาร์เซนอลกำลังมาดีเป็นอย่างยิ่งครับในลีกก็ได้ UCL ก็เน้นและอัตราการทำกำไรของอาร์เซนอลในพักหลังนี้ก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ถึงแม้พวกเขาไม่แพ้ใครครับใน 5 นัดแต่ก็สามารถกินกำไรมาได้ 2 เกมเท่านั้นล่าสุดก็คือเจอกับมาดริดแน่นอนครับว่ามาดริดก็บุกมาต่ออาร์เซนอลอาร์เซนอลสามารถเอาชนะได้ 3-0 อาร์เซนอลกินเต็ม และนัดก่อนหน้านี้นะครับที่ว่าเจอกับเชลซีนัดนั้นต่อเชลซีอยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับก็เฉือนชนะมา 1-0 กินครึ่งหนึ่งครับส่วนที่เหลือไม่ว่าจะเสมอหรือชนะนะครับก็ไม่สามารถกินกำไรได้แต่นัดล่าสุดก็พลิกพอสมควรครับแล้วมาดูฟอร์มของทีมเยือนหน่อยดีกว่านะครับพักหลังนี้ค่อนข้าง drop เป็นอย่างยิ่งนะครับหลังจากเข้าสู่ในช่วง100 เมตรสุดท้ายนะครับอีกประมาณ 7-8 นัดเองก็จะปิดบอลลีกแล้ว 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับรวมทุกรายการชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ล่าสุดก็เสมอเชลซี 0-0 บุกไปแพ้นิวคาสเซิล 2-1 ครับแล้วก็บุกไปเฉือนเอาชนะบอร์นมัธได้ 2-1 แพ้คาบ้านให้กับแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์ 1-0 ซึ่งฟอร์มตอนนี้ก็ย่ำแย่มากและแน่นอนว่าฟอร์มโดยรวมแย่อัตราการทำกำไรก็แย่สามารถกินกำไรมาได้ 2 เกมก็คือนัดล่าสุดแหละเชลซีบุกมาต่อเบรนท์ฟอร์ดปอปาตากลมจบเสมอ 0-0 เจ้าบ้านทีมรองอย่างเบรนท์ฟอร์ดก็กินครึ่งและก็นัดที่ว่าบุกไปเอาชนะทางด้านของบอร์นมัธได้นั่นแหละนัดนั้นบอร์นมัธเป็นฝ่ายต่อเบรนท์ฟอร์ดอยู่ที่ครึ่งควบลูกสุดท้ายเบรนท์ฟอร์ดเฉือนชนะ 2-1 ทีมรองอย่างเบรนท์ฟอร์ดก็กินเต็มครับแล้วนัดนี้เบรนท์ฟอร์ดต้องบุกมาเจอกับอาร์เซนอลอาร์เซนอลเล่นในบ้านตัวเองเป็นฝ่ายต่อมาที่ประมาณ 1 ลูกซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าอาร์เซนอลนะครับยังไงก็พลาดไม่ได้ต่อจากนี้ไปเพราะหากจะลุ้นแชมป์ลีกนะครับอาร์เซนอลต่อจากเนี้ยไม่ว่าจะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดหรือว่านัดหน้าก็ตามอาร์เซนอลต้องไม่พลาดนัดหน้าอาร์เซนอลเจออิปสวิชเจอคริสตัลพาเลซเจอบอร์นมัธแล้วก็ไปเจอลิเวอร์พูลในเดือน 5 ซึ่งก็โปรแกรมต่อจากนี้อาร์เซนอลห้ามพลาดโดยเด็ดขาดหากจะลุ้นแชมป์ลีกนะ ซึ่งก็เปิดมา 1 ลูกพอดีอาจจะแบบว่าจบยกพอดีพอนัดหน้าอาร์เซนอลก็ต้องบุกไปเจอเรอัลมาดริดในบ้านนะครับในศึก UCL 8 ทีมสุดท้ายนัด 2 ซึ่งบอกได้เลยว่าตึงมากๆนะครับดังนี้อาร์เซนอลก็ตัวจริงลงหมดแหละนะครับ อาจแต่ว่ามันจะเป็นช่วงท้ายเกมก็คือหากอาร์เซนอลยิงนำไปได้ 2-0 ก็ช่วงท้ายๆเกมก็เปลี่ยนตัวจริงและตัวสำรองลงประมาณนี้เพราะว่าต้องเก็บนักเตะไปเจอกับเรอัลมาดริดที่ตึงกว่าซึ่งสำหรับตอนนี้บุกโยซาก้ากลับมาแล้วกาเบรียลมาร์ติเนลลี่กลับมาแล้วเมริโนก็ยืนเป็นหน้าเป้าแบบว่าชั่วคราวแต่ก็ยังทำได้ดีนะครับซึ่งก็ต้องบอกได้ว่ากำลังรบสำคัญกลับมาหมดกลางก็ปาเตโอเดกาเดแคนไรส์หลังก็เหมือนเดิมอาจจะขาดแค่มาเกาเยสแต่ทางด้านของคิวีออก็ถือว่าเล่นได้ดีพอสมควร เพราะฉะนั้นชุดเนี่ยของอาร์เซนอลยังคงน่ากลัวนะครับวางไปที่บอลต่อ1ลูกครับยังไงฝีมือของอาร์เซนอลก็เหนือกว่าเบรนท์ฟอร์ดอย่างแน่นอนขอแค่ยิงขาดได้ก่อนค่อยเปลี่ยนตัวหลักครับเพราะยังไงก็การันตีในลีกลงตัวหลักอยู่แล้วเลือกเชียร์และการันตีไปที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับต่อมาที่1ลูก2ประตูขึ้นไปถล่มเบรนท์ฟอร์ดยับอย่างแน่นอนการันตีไปที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลเต็มที่ครับเอาละนะครับไปเริ่มกันที่คู่ต่อไปครับบินกันมาที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับกับประเทศเยอรมันเลยเป็นคู่สุดท้ายของลีกนี้ครับที่คัดและก็จัดสรรให้ 5 ทุ่มครึ่งเจ้าบ้านครับทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบรูเซียดอร์ทมุนด์อันดับที่8ครับเสือใต้เจอกับเสือเหลืองครับซึ่งคู่นี้นะครับในลีกที่เจอกันก็เป็นซีซั่นนี้แหละเดือน12วันที่1และในบ้านของดอร์ทมุนด์ก่อนก็เสมอเดือดกันไปด้วยสกอร์1-1ครับส่วนใหญ่ที่เจอกันคู่นี้ก็กินกันไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับแล้วมาดูฟอร์มนะปัจจุบันของคู่นี้กันหน่อยดีกว่าครับเริ่มต้นด้วยเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับ5นัดหลังสุดนี้รวมทุกรายการพวกเขาสามารถเก็บชัยมาได้3เกมเสมอ1และแพ้ไป1เกมครับเกมล่าสุดก็เพิ่งจะแพ้คาบ้านให้กับอินเตอร์มิลานครับใน UCL รอบ8ทีม 2-1 นัดก่อนหน้าก็บุกไปเอาชนะเอาบวกได้ด้วยสกอร์ 3-1 แล้วก็เฉือนเอาชนะซังเปาลีได้ด้วยสกอร์ 3-2 ซึ่งตอนนี้ก็แทบจะเป็นที่การันตีอยู่แล้วว่าบาเยิร์นก็ยังไงก็แชมป์ลีกนะครับและอัตราการทำกำไรของบาเยิร์นก็อย่างที่รู้กันนะครับส่วนใหญ่ต่อแพงก็กินกำไรไม่ค่อยได้หรอก5นัดหลังสุดนี้บาเยิร์นสามารถกินกำไรมาได้2เกมก็คือในลีกล่าสุดที่ว่าเจอเอาบวกนัดนั้นก็บุกไปต่อเอาบวกลูกครึ่งกดไป 3-1 ข้ามกำแพงพอดีกินเต็มและก็นัดที่ว่าเจอกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับในรอบ16ทีมสุดท้ายก่อนหน้านี้ก็บุกไปต่อเลเวอร์นัด2ในบ้านนะครับก็กดไป 2-0 ต่อปอปาตากลมกินเต็มกันไปครับแล้วมาดูฟอร์มของทีมเยือนกันหน่อยดีกว่านะครับดอร์ทมุนด์ในพักหลังนี้ก็ไม่ได้แย่เช่นกัน5นัดหลังสุดรวมทุกรายการเก็บชัยไป3เกมแพ้ไป2เกมล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปแพ้บาร์เซโลนาในบ้านกลับมาขาดลอย 4-0 นะครับก็แทบจะการันตีตกรอบอยู่แล้วนัดก่อนหน้านี้ก็บุกไปถล่มไฟบวกได้ด้วยสกอร์ 4-1 เอาชนะไมนซ์นะครับกดไป 3-1 ซึ่งพักหลังนี้ก็เร่งเครื่องอยู่พอสมควร และอัตราการทำกำไรของดอร์ทมุนด์ใน 5 นัดนี้ก็สามารถกินกำไรมาได้ 3 เกมจาก 3 เกมที่เก็บชัยมาได้ล่าสุดก็คือนัดที่ว่าบุกไปต่อไฟบวกนัดนั้นก็ต่อปอปากดไป 4-1 กินเต็มและนัดที่ว่าเจอกับไมนซ์นัดนั้นก็ต่อไมนซ์นะครับอยู่ที่ประมาณครึ่งควบลูกก็กดไป 3-1 ข้ามกำแพงแบบพอดิบพอดีก็กินเต็มกันไปในพักหลังนี้ก็ฟอร์มดีอยู่พอสมควรแหละนะครับแต่ล่าสุดก็เพิ่งจะโดนกดมา 4-0 โอ้โหก็เสียกำลังใจอยู่พอสมควรแต่นัดหน้าเล่นในบ้านซึ่งโดนไป 4 ขนาดนี้นะครับโอกาสเอาคืนได้ค่อนข้างยากนะครับนัดนี้เจอกับบาเยิร์นมิวนิกยังไงมันก็ต้องเก็บตัวนักเตะเพราะว่า ดอร์ทมุนด์น่ะตอนนี้ในลีกก็หวังยากแล้วเพราะตอนนี้ดอร์ทมุนด์นะครับอยู่ที่อันดับ 8 ใช่ไหมคะแนนของพวกเขาอยู่ที่ 41 ตอนนี้บาเยิร์นอันดับ 1 อยู่ที่ 68 นะครับอีกแค่ประมาณชนะเกม 2 เกมก็แทบจะเป็นที่การันตีนะครับว่าเป็นแชมป์ลีกอยู่แล้วอันดับ 2 อย่างเลเวอร์อยู่ที่ 68 นะครับห่างกันประมาณ 6 แต้มด้วยกันซึ่งเลเวอร์ก็ยังคงตามทันแหละแต่ก็ค่อนข้างที่จะยากไปหน่อยนะครับตอนนี้ก็แทบจะการันตีว่าเป็นบาเยิร์นอยู่แล้วซึ่งนัดเนี่ยบาเยิร์นเป็นฝ่ายต่อโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับอยู่ที่ประมาณลูกครึ่งซึ่งก็ต้องบอกด้วยว่าบาเยิร์นมันก็เปิดมาประมาณนี้อยู่แล้วแต่นัดนี้เจอดอร์ทมุนด์นะครับดอร์ทมุนด์ก็ทรงน่าจะคล้ายๆกับอาร์เซนอลแหละนะครับตัวหลักทุกตัวลงหมดนะครับแต่ก็ขอแค่แบบว่าจบแบบบาเยิร์นยิงไม่เยอะเท่าไหร่หรือว่าจบ 0-0 นะครับแล้วก็ค่อยเปลี่ยนตัวออกว่ากันไปซึ่งดอร์ทมุนด์มันก็อันดับแย่ก็จริงฟอร์มแย่ก็จริงแต่พักหลังนี้ก็กำลังเร่งเครื่องอยู่พอสมควรนะเพราะฉะนั้นผมว่านัดเนี้ยดอร์ทมุนด์ยังไงก็ต้องเก็บตัวและบาเยิร์นก็ต้องเก็บตัวเช่นกันนะครับเพราะว่าเนื่องจากบาเยิร์นก็ไม่มีจามามูเซล่าเลยทำให้แพ้อินเตอร์ไปก่อนทั้งคู่นี้ใน UCL ล่าสุดแพ้มาด้วยกันทั้งคู่นะครับอาจจะแบบว่าเก็บความแค้นไว้ก็ได้แหละนะครับแต่ดูทรงแล้วนัดเนี่ยผมว่าบาเยิร์นไม่ชนะราคาที่ต่อมาแน่นอนคืออาจจะเก็บ3แต้มไปได้แต่ด้วยราคาที่เปิดมาลูกครึ่งเนี่ยอาจจะเป็นการเฉือนชนะเพราะดอร์ทมุนด์ก็ไม่ได้ขี้ขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นดูจากทรงแล้ววางไปที่บอลรองครับลูกครึ่งเลือกเชียร์และการันตีไปที่ดอร์ทมุนด์บุกมาแพ้บาเยิร์นไม่ขาดอย่างแน่นอนเสือใต้หรือจะสู้เสือเหลืองครับการันตีไปที่ดอร์ทมุนด์แพ้ไม่ขาดครับเอาล่ะนะครับก็มาถึงกันแล้วนะครับกับคู่สุดท้ายน้องสุดท้องครับที่ได้คัดและก็จัดสรรให้บินกันมาที่ลีกกระทิงดุครับกับศึกลาลิก้าสเปนคู่ที่คัดและก็จัดสรรให้ครับก็เป็นคู่สุดท้ายของลีกนี้เช่นกันซึ่งก็ค่อนข้างน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับตี 2เจ้าบ้านครับอันดับที่ 18 เลกาเนสครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับซึ่งคู่นี้นะครับล่าสุดที่เจอกันก็เป็นในซีซั่นนี้แหละเดือน 12 วันที่ 16 เล่นในบ้านบาร์ซ่าก็ค่อนข้างแตกตื่นพอสมควรครับที่ว่าเจอกันนัดแรกนัดนั้นเนี่ยเป็นเลกาเนสสามารถบุกมาเฉือนเอาชนะบาร์ซ่าในบ้านได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับแต่คือส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นบาร์ซ่าแหละแต่ว่านัดล่าสุดก็ค่อนข้างพลิกผันพอสมควรครับและมาดูฟอร์มณปัจจุบันกันดีกว่านะครับหลังจากที่เจอกันในช่วงท้ายปีมาเจอกันปีใหม่เดือนที่ 4 นะครับวันนี้ก็เริ่มที่เจ้าบ้านอย่างเลกาเนส 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไป 3 เกมครับนัดล่าสุดก็เสมอกับโอซาซูน่าไป 1-1 บุกไปแพ้เรอัลมาดริด 3-2 นะครับแล้วก็แพ้คาบ้านให้กับเรอัลเบติสไปด้วยสกอร์ 3-2 เช่นกัน 4 นัดหลังสุดทุกรายการไม่ชนะใครแพ้ 3 เสมอ 1 ครับและอัตราการทำกำไรของเลกาเนสก็สามารถทำกำไรได้ถึงแม้ว่าจะสามารถเก็บชัยมาได้เกมเดียวแต่ก็กินกำไรไป 2 เกมครับล่าสุดที่กินกำไรได้ก็คือนัดที่ว่าบุกไปเจอเรอัลมาดริดแหละนัดนั้นมาดริดเล่นในบ้านตัวเองเป็นฝ่ายต่อเลกาเนส 2 ลูกสุดท้ายมาดริดชนะไม่ขาด 3-2 ครับทีมรองอย่างเลกาเนสก็กินเต็ม และก็ 5 นัดก่อนหน้านี้ที่ว่าเลกาเนสเจอเกตาเฟ่นัดนั้นเปิดมาราคาเสมอเลกาเนสเฉือนชนะ 1-0 ก็กินเต็มกันไปครับแล้วมาดูฟอร์มของทีมเยือนกันหน่อยดีกว่านะครับอย่างบาร์เซโลนาณตอนนี้นะครับก็กำลังเข้าที่เข้าทางครับ5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการครับชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครล่าสุดก็เพิ่งจะถล่มเอาชนะดอร์ทมุนด์มาครับในศึก UCL 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกด้วยสกอร์ 4-0 เล่นในบ้านตัวเองก่อนนะครับก็กำลังแบบว่ามีความมั่นใจพอสมควรก่อนหน้าในบอลลีกก็เสมอกับเบติสไป 1-1 แล้วก็ในโคปาเดลเรย์ครับก็สามารถเฉือนเอาชนะแอตมาดริดมาได้ด้วยสกอร์1-0ครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังแบบว่าเข้ารูปนะครับเข้าได้เข้าเข็มพอสมควรและอัตราการทำกำไรก็แน่นอนว่ามาดีเหมือนกับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดสามารถกินกำไรไปได้ 4 เกมขาดทุนเกมหนึ่งก็คือเกมที่ว่าเสมอกับเบติสนั่นแหละ ล่าสุดก็คือต่อดอร์ทมุนด์ครับอยู่ที่ลูกครึ่งควบ 2 กดไป 4 ประตูกินเต็มก่อนหน้านี้ต่อเบติสลูกครึ่งจบเสมอเสียและ3นัดก่อนหน้าก็กินกำไรมาได้3นัดติดๆแล้วก็กำไรแบบว่า3นัดเต็มๆไม่มีหารครึ่งไม่มีเสียครึ่งครับซึ่งตอนนี้นะครับทางด้านของบาร์เซโลนาก็แทบจะการันตีว่าผ่านไปถึงในรอบ4ทีมสุดท้ายของ UCL แล้วพอนัดแรกก็กดดอร์ทมุนด์ไปแล้ว 4-0 นะครับซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าอาจจะแบบว่าคือมันก็ยังต้องเน้นแหละแต่แบบว่ามันไม่ต้องรัดกุมขนาดนั้นนะครับซึ่งนักเตะเนี่ยก็สามารถลงเล่นเกมนี้ได้แล้วก็นัดหน้าก็ได้เข้าไปเปลี่ยนครึ่งหลังก็ว่ากันไปนัดนี้เจอเลกาเนสอาจจะแบบว่าไม่ได้ตึงมือขนาดนั้นแต่ในลีกบาร์ซ่ายังไงก็ต้องเน้นเพราะตอนนี้นะครับบาร์ซ่าก็อยู่อันดับที่1นะครับมีประมาณ67แต้มห่างจากเรอัลมาดริดนะครับอยู่ที่4คะแนนด้วยกันหากนัดนี้บาร์ซ่าสามารถเอาชนะไปได้ก็จะเป็น70คะแนนห่างจากเรอัลมาดริดนะครับประมาณ7แต้มด้วยกันซึ่งยังไงหนีห่างได้ก็ต้องหนี UCL ก็เน้น UCL ก็ลอยลำแล้วชนะไป 4-0 มาเน้นในลีกต่อก็ได้นะครับนัดนี้ก็บุกมาต่อเลกาเนสในบ้านนะครับอยู่ที่ประมาณลูกครึ่งซึ่งด้วยกำลังรบนะครับของบาร์ซ่าณตอนนี้อาจจะมีส่งตัวสำรองลงบ้างแต่ตัวสำรองที่ว่าเล่นในบอลถ้วยหรือว่าบอลอะไรก็แล้วแต่ก็ยังคงการันตีได้เพราะว่าตัวสำรองของบาร์ซ่าก็แม่งแทบเทียบเท่ากับตัวหลักนั่นแหละนะครับยังไงก็คงการันตีในเรื่องของการจบสกอร์ได้ เพราะฉะนั้นนะครับยังไงในลีกบาร์ซ่าก็ต้องเน้นหาก UCL อาจจะพลาดก็แล้วแต่แต่ขอแค่ได้แชมป์ลีกก็ดีแล้วเลือกเชียร์และการันตีครับวางไปที่บอลต่อบาร์เซโลนาลูกครึ่งนัดนี้2ประตูขึ้นไปเลกาเนสโดนถล่มยับอย่างแน่นอนเลือกเชียร์และการันตีไปที่เจ้าบุญทุ่มบาร์ซ่าบุกมาล่าแต้มครับเอาละนะครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับใน5ตัวชัวร์จริง5ตัวน่าเชียร์ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ครับก็ต้องบอกได้เลยว่าบอลเตะเยอะแยะแต่ผมคัดมาให้5ตัวซึ่งเป็น5ตัวที่สวยที่สุดครับในประจำวันเสาร์นี้บอกได้เลยว่า5ตัวนี้เอาไปจัดได้หมดเลย แต่อย่างที่ผมบอกผมชัวร์มาแล้วการันตีคัดและจัดสรรว่าให้เป็นอย่างดีจากบทวิเคราะห์ที่ได้พูดให้ฟังไป หากพี่ๆจากใน 5 ตัวนี้ไม่ชอบตัวไหนก็ตัดทิ้ง หรือว่าชอบตัวไหนเป็นพิเศษจาก 5 ตัวก็จับแยกได้ หรือยังไม่พอใจครับจาก 5 ตัวนี้เพราะว่าเสาร์อาทิตย์บอลเยอะแยะมากมายก่ายกองเหลือเกิน หากคิดว่า 5 ตัวยังไม่พอหรือว่ายังไม่หนำใจ มารับเพิ่มเติมได้ในกลุ่มฟุตบอลที่ผมดูแลอยู่ อย่างที่ผมได้บอกไปต้นคลิปครับบอลเต็งสเต็ปสูงต่ำมีให้หมดนะครับสเต็ปสูงสเต็ปต่ำสเต็ปเต็งบอลสดสูตรบอลสดมีให้หมดแนวทางมีให้หมดครับกำหนดไว้แล้วขอแค่ตามแนวทางที่ทิ้งให้ในกลุ่มยังไงก็การันตีมีกินมีใช้มีกำไรอย่างแน่นอนครับและใครนะครับที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็เพียงแค่สแกน QR Code ตรงนี้หรือว่ากดไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับแล้วทักหาผมได้เลยและสำหรับในค่ำคืนนี้ครับวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำวันนี้กับเป็ดแมตช์เดย์ก็ขออนุญาตขอเนื้อขอตัวนะครับกราบแล้วก็ลาไปก่อนละกันสวัสดีครับ